สรุปลำดับเลขคณิตเข้าใจง่ายใน สิบ นาที เป็นหนึ่งในหัวข้อที่พวกเราต้องเจอตอนม.หก ในบทของลำดับและอนุกรม แต่ก่อนที่เราจะไปลุยโจทย์บนกระดานเนี่ย เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนว่าอะไรคือลำดับ แล้วมันดูยังไงสูตรเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ดูกัน ทีนี้ถ้าถามว่าลำดับคืออะไร เอาแบบความหมายแบบเข้าใจง่ายๆนะ ลำดับมันจะเป็นชุดของตัวเลขที่เรียงกันอย่างมีกฎเกณฑ์ พี่พูดอีกหนึ่งรอบนะ ลำดับจะเป็นชุดของตัวเลขที่เรียงกันอย่างมีกฎเกณฑ์ เช่น สมมติพี่มีสอง พี่มีห้า พี่มีแปด พี่มีสิบเอ็ด น้องรู้ไหมว่าอีกสองคนคือใคร มันก็ต้องเป็นสิบอะไรนะ มันก็ต้องเป็นสิบสี่ แล้วมันก็ต้องเป็นสิบเจ็ด แล้วก็ไปเรื่อยๆ แบบเนี้ยคือลำดับ เพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ของมันคือมันบวกทีละสาม ทันไหม อันนี้คือบวกทีละสาม เนี่ยบวกทีละสาม แบบนี้เรียกว่าลำดับ เพราะว่ามันเป็นชุดของตัวเลขที่เรียงกันอย่างมีกฎเกณฑ์ เอาใหม่ สมมุติน้องมีหนึ่ง น้องมีสอง น้องมีสี่ น้องมีแปด น้องมีสิบหก น้องว่าสองคนถัดไปน้องตอบได้ไหมคือใคร ก็ต้องอะไรนะสามสิบสอง ก็ต้องหกสิบสี่ ไปเรื่อยๆ ไอ้นี่ก็คือลำดับเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละตัวไปแต่ละตัวไปแต่ละตัว มันมีกฎเกณฑ์ของมันคือการคูณสอง ถูกต้องไหม คือการคูณสอง เนี่ยคือการคูณสอง พวกนี้เรียกว่าลำดับหมดเลย แต่ว่าลำดับที่เราจะมาเรียนอันแรกและหรือที่น้องทุกคนต้องเจอเลยนะ มันชื่อว่าลำดับเลขคณิต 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 ลำดับเลขคณิตเนี่ย น้องจดตามก็ได้นะ คือ ลำดับที่พจน์ถัดไป บวกด้วยค่าคงที่ บวกด้วยค่าคงที่ น้องไฮไลท์คำว่าบวก ไฮไลท์คำว่าบวก หมายความว่าแต่ละตัวไปแต่ละตัวไปแต่ละตัว มันจะไปด้วยการบวก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติน้องมีหนึ่ง น้องมีสี่ น้องมีเจ็ด น้องมีสิบ น้องมีสิบสาม น้องมีสิบหก ไล่ไปเรื่อยๆ น้องว่าอันนี้ใช่ลำดับเลขคณิตไหม ใช่ เพราะว่าแต่ละตัวไปแต่ละตัวไปแต่ละตัวไปแต่ละตัว มันไปด้วยการบวกสาม มันไปด้วยการบวกสามเนี่ยมันไปด้วยการบวกสาม และเลขที่บวกเข้าไปแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มันมีชื่อว่าค่า ดี ไอ้เลขสามที่บวกเข้าไปแต่ละตัวเนี่ย มันมีชื่อว่าค่า ดี เป็นสาม และ ดี อ่ะ น้องจำคำนี้ไว้ มันคือผลต่างร่วม มันคือผลต่างร่วม ทีนี้เราจะมีหลักการหาค่า d อยู่สองแบบ เราจะหา d ได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง พี่จะเรียกว่ามองตอบ อย่างโจทย์ข้อนี้ น้องมองตอบได้เลยว่าหนึ่งไปสี่ สี่ไปเจ็ด เจ็ดไปสิบ สิบไปสิบสาม สิบสามไปสิบหก มันบวกใคร มันบวกสาม แต่มันจะมีโจทย์ที่เดี๋ยวเราจะไปทำหลังจากนี้ที่มันเป็นเศษส่วนอ่ะ พี่เรียกว่ามองตอบไม่ได้ ทีนี้พอมันมองตอบไม่ได้เนี่ย หลักการก็คือเราจะใช้ขวาแล้วก็ลบซ้าย แต่ตัวต้องติดกัน เออ ขวาลบซ้ายคู่ที่ติดกันอย่างนี้แล้วกัน น้องดูนะ เช่น สมมติ สมมติบนกระดานน้องมองไม่ออกว่า เฮ้ย ใบค่าดีมันคือใครวะพี่ เลขที่บวกเข้าไปแต่ละตัวคือใครวะพี่ อ่ะน้องไม่รู้ น้องดูคู่แรกเห็นปะ ขวาคือใครนะ สี่ ซ้ายคือหนึ่ง สี่กับหนึ่งลบกันเหลือสาม เห็นไหม ดีเป็นสาม อาจจะไม่ใช่คู่นี้ก็ได้ อาจจะเป็นคู่ถัดไปก็ได้ เจ็ด ไปลบกับสี่เหลือใครนะ ก็เหลือสาม อาจจะเป็นคู่ถัดไปก็ได้ สิบไปลบเจ็ดก็เหลือสาม แต่คือคู่ไหนก็ได้ แต่มันต้องติดกัน ถึงจะหาค่าดีได้ ทันไหม แล้วข้อตกลงในทางลำดับ ตัวที่หนึ่งเนี่ย เขาจะเรียกมันว่าพจน์ที่หนึ่ง และเขาจะเขียนย่อว่า เอ หนึ่ง และตัวที่สอง เขาจะเรียกว่าพจน์ที่สอง เขาก็จะเขียนย่อว่า เอ สอง และตัวที่สาม มันจะมีชื่อว่าพจน์ที่สาม เขาก็จะเขียนย่อว่า เอ สาม แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้าย มันจะมีชื่อว่า เอ เอ็น เอ เอ็น เนี่ย น้องจะเรียกว่าพจน์ที่ n ก็ได้ หรือพจน์ทั่วไปก็ได้ มันจะมีอยู่สองชื่อ พจน์ที่ n ก็ได้ พจน์ทั่วไปก็ได้ แล้วในทางลำดับเลขคณิตเนี่ย มันจะมีอยู่สูตรเดียวในการหาพจน์ที่ n นั่นก็คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง ไปบวกกับ n ลบหนึ่ง และคูณกับค่า d มีอยู่สูตรเดียวน้องจำไปเลย ของลำดับเลขคณิต ทุกครั้งที่น้องเจอโจทย์ที่เป็นเกี่ยวข้องกับลำดับเลขคณิตเนี่ย น้องตั้งต้นสูตรนี้เลยหา เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เพราะว่าถ้าน้องหา เอ เอ็น มาได้สมมุติโจทย์ถามพจน์ที่ห้า น้องก็แทน n เป็นเลขห้า โจทย์ถามพจน์ที่เจ็ด น้องก็แทน n เป็นเลขเจ็ด เดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามันทำยังไง ไปดูโจทย์กัน โจทย์ถามพจน์ที่ สามสิบเอ็ด ว่าเท่ากับข้อใด พจน์ที่สามสิบเอ็ดเนี่ย มันคือ เอ สามสิบเอ็ด ทันไหม แล้วที่โจทย์ให้มันบอกมาชัดเจนแล้วว่ามันต้องการพจน์ที่สามสิบเอ็ดของใครนะ ลำดับเลขคณิต เพราะฉะนั้นลำดับเลขคณิตน่ะเรามีอยู่สูตรเดียวที่เราท่องเมื่อกี้ก็คือสูตรอะไรนะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณกับค่า d และสิ่งที่พี่เริ่มคือพี่เริ่มจากคำถามเขาถามพจน์ที่สามสิบเอ็ดก็คือ เอ สามสิบเอ็ด หมายความว่า n อยู่ตรงไหนน้องยัดเป็นสามสิบเอ็ดน้องแทนเป็นสามสิบเอ็ดให้หมด เราก็ทำการแทน n เป็นสามสิบเอ็ด เจอ n ก็แทนเป็นสามสิบเอ็ดน้องจะได้ ไม่สวยไม่สวยน้องจะได้ a สามสิบเอ็ด เท่ากับ a หนึ่ง และสามสิบเอ็ดไปลบหนึ่งก็เหลือตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมน้องก็ต้องแทน n เป็นสามสิบเอ็ดก็จะเป็นสามสิบเอ็ดลบหนึ่งได้ สามสิบ d เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราอยากได้พจน์ที่สามสิบเอ็ดน้องจะต้องหา เอ หนึ่ง กับค่า d แล้วก็มารวมกัน ทันพี่ไหม แต่ทีนี้ เอ หนึ่ง เนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เพราะเขาให้มาแล้วว่าพจน์แรกเห็นไหม มันเปิดมาเลยเนี่ย ลบหนึ่งส่วนยี่สิบไอ้นี่คือ เอ หนึ่ง พี่แทนรอเลยนะ ลบหนึ่งส่วนยี่สิบ แล้วก็ต้องไปบวกกับสามสิบแต่ว่าต้องคูณกับค่า d d ก็คือเลขที่มันบวกเข้าไปแต่ละพจน์แต่ละพจน์แต่ละพจน์อะไอ้นี่คือค่า d ทันไหมแต่พี่มองว่า พี่มองไม่ออกอะว่าแต่ละตัวไปแต่ละตัวมันบวกใครเออพี่มองไม่ออกทีนี้ถ้าพี่มองไม่ออกพี่ก็ต้องใช้วิธีที่สองที่ว่าขวาและลบซ้ายอะจำได้ไหม แล้วคู่ที่พี่เลือกจะใช้คู่แรกหรือคู่สองก็ได้แต่ปกติ พี่จะใช้คู่แรกเพราะพี่ขี้เกียจเลือกไงพี่จะใช้คู่แรก เพราะฉะนั้นค่า d เนี่ย เราจะใช้ขวา ก็คือลบหนึ่งส่วนสามสิบ แล้วก็ไปลบกับซ้าย ซ้ายจะเป็นลบหนึ่งส่วนยี่สิบระวังเครื่องหมายนะ แล้วก็ลบลบว่ามันจะเป็นบวก น้องจะได้ลบหนึ่งส่วนสามสิบ ไปบวกกับหนึ่งส่วนยี่สิบ แล้วถ้ามันจะรวมกันได้น้องก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันพี่ก็คูณไขว้แล้วกันนะ เออยี่สิบไขว้ไปสามสิบไขว้มาตัวส่วนคูณกัน หรือน้องจะหาคอรนอก็ได้ ยี่สิบกับลบหนึ่งน้องจะได้ลบยี่สิบ สามสิบคูณบวกหนึ่งน้องจะได้บวกสามสิบ และตัวส่วนสามสิบกับยี่สิบคูณกันเป็นหกร้อย เพราะฉะนั้นค่า d ที่น้องได้อะ ข้างบนตัวเศษอะลบยี่สิบบวกสามสิบอะน้องจะได้บวกสิบ และข้างล่างอะเป็นหกร้อย ศูนย์ตัดกันได้ เพราะฉะนั้น d ที่ได้คือหนึ่งส่วนหกสิบ และน้องก็เอา d ที่ได้ที่เป็นหนึ่งส่วนหกสิบไปยัดในสูตร ก็จะได้คำตอบแล้ว ทันพี่ไหมเนี่ยยัดไปเลยหนึ่งส่วนหกสิบ ซึ่ง สามสิบ กับ หกสิบ มันสวย เพราะว่ามันตัดกันได้ ข้างหน้ามันคูณ สามสิบ อยู่ไง น้องก็เอา สามสิบ หนึ่ง สามสิบ สามสิบ สอง หกสิบ น้องก็จะได้ว่าลบหนึ่งส่วนยี่สิบ บวกหนึ่งส่วนสอง ไอเนี่ยคือพจน์ที่ สามสิบเอ็ด แล้ว แล้ว ยี่สิบ กับสองอ่ะ ถ้าจะรวมกันได้ตัวส่วนมันต้องเป็น ยี่สิบ ชัวร์ๆ น้องก็รวบเลยว่าส่วนเป็น ยี่สิบ ตัวแรกใช่แล้ว เป็นลบหนึ่ง ตัวหลังที่เป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะ น้องก็ต้องคูณ สิบ ส่วนสิบ มันก็จะกลายเป็น สิบ ส่วนยี่สิบ น้องก็ไปบวก สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบลบหนึ่งกับสิบ น้องจะได้ เก้า ส่วนยี่สิบ นั่นเอง มันก็เลยตรงกับช้อยที่สาม